นะครับเราก็มาอยู่กันในแบบ Mega Obby นั่นเองนะครับผมอ่ะโอเคเดี๋ยวมาดูกันว่าเราจะผ่านได้หรือเปล่าไปทุกคนพร้อม พร้อมครับผมไปด่านแรกไม่ยากสบายสบาย อ๋อนี่คือ checkpoint ตรงนู้นแหละมา อันนี้ไม่ยากไม่ยากง่ายๆ เออฮึบอ่าค่อยๆลงเออเอ้า เออเออเออปึ๊บชึบขอทางนี้ทางนี้เออนั่นแหละ ใน checkpoint แล้วโอ้ อันนี้จะเป็นโลกใหม่ทุกคนเอ้ยเดี๋ยวไว้เล่นเดี๋ยวไว้เล่นน่าสนใจว่ะอ้าทุกคนน่าสนใจน่าสนใจ โอเคเออเฮ้ยอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งเฮ้ยอย่าเพิ่งอือหือ ได้ checkpoint มาแล้ว มาทีนี้ไปต่อผมไปกันต่อขอไปต่อขอต่อเออระวังระวังอย่าอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง มามาตัวนี้คือที่ซื้อโอเคไปไปก่อนแล้วกัน ผมรู้เลยว่ายังไงมันก็ไว้ให้ซื้อแน่นอน ในตรงนู้นโอ้ มันมีไดโนเสาร์ด้วยเหรอ What ถามจริง ประตูเหรอว้าวชอบช้างว่ะ อุ้ยช้างผ่านด้วย อันนี้เหรอให้เลือกเหรอชอบวัวว่ะอะ วัวไม่ได้ก็ต้องหมูกูชอบหมูอ่ะ แต่ถามว่าชอบกินอ่ะชอบกินหมู อันนี้ลิงหรือไอ้นี่ขอลิงแล้วกันเย้ลิงผ่านเฉยเออผ่านได้เฉยตายรอบเดียวเอง มาอันนี้ง่ายอยู่แต่อย่าตายก็พอโอ้โอ้โอเค มา ที่ต่อไปชึบอ๋อมันจะค่อยๆหายเข้าใจแล้วไม่ยากทุกคน มันยังไม่เปลี่ยนเปลี่ยนยังเอาเปลี่ยนแล้วโอเคเราไม่จำเป็นต้องอ๋อ อืมอือโอเคกูรอก็ได้มาชึบชึบปึ๊บไปเลย อาชึบปึ๊บอาชึบปึ๊บอือฮึ โอเคมาแล้ว มาแล้ว มาแล้วครับโอ้ กูกระโดดไม่ติดอีก ยอดเอ้ยอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง อย่าเพิ่งสิชึบ อาจจะปึ๊บ แล้วก็มาตรงนี้ อย่าอืมมึงจะขึ้นมาทำไมเนี่ยเอ้ย โอเค อันนี้เราขอลองนี้แล้วกันเอา ไม่ได้ไม่เป็นไร ไม่ได้กูไม่สนนี่ ขอต่อเอออย่าตกอย่าตก อ่า เอ้า ทำไมไม่ชอบกดกระโดดไม่ติดอันนี้ก็อีกด่านใหม่ใช่ไหมหามอีกอันนั้นใช่เอ้ย โอเค มา กดให้มันติดด้วยคราวนี้เออกดให้มันติดกดให้มันติดอือฮึ ไปเลย ไม่ต้องสนใจอะไรทั้งนั้นไปเลยครับผม ตรงนี้ดูหน่อยดูหน่อยดูหน่อยชึบเอ้า ไม่ผ่านวะไปหนึ่ง เอิบเอิบอือฮึอือฮึเออโดดไปอีกโดดโดดโดดระวังแล้ว จะได้อยู่แล้วทุกคนนิดเดียวโอ้ย ไม่ได้อีกแล้ว แบบหนึ่งแบบหนึ่ง อย่าเพิ่งขึ้นมาไอ้พวก game pass พวกเนี้ย ไม่ได้ซื้อพวกมึง อือหือ ยอด ยอด เออฮะ โอเค โอเค สงสัยว่าต้องค่อยๆกระโดดแหละแต่กระโดดเร็วๆมากไม่ได้ ชึบ เอ้า นี่ไม่พันมันมันมัน มันไม่ผ่านแก ไม่เอา ไม่ต้องขึ้น อุ้ย เนี่ยถ้าผมเลื่อนไม่ถึงก็เป็นอย่างเงี้ย แบบคือพอเลื่อนถึงมันก็ขึ้น ไม่เข้าใจนะ แต่ว่าไม่เป็นไร ไม่ถึงอีกแล้ว เออ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว มาตรงนี้ ขอตรงนี้ เอาแต่ original โอ้โห เกือบ ตรงนี้ก็ เออ อะไรอยู่ โอเค อันนี้ก็ checkpoint อันนี้ อืมโดนได้ไงวะ อุ๊ย โดน อันนี้โดนของจริง ไปตรงนะ โอเค โอเค มา ทีนี้ จัดไปอุ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว มา โอเค โอเค เออฮะ ทีนี้ตรงนี้ ตรงนี้ ตรงนี้ เรียบร้อย ตรงนี้ให้เลือกเหรอ ก็ไปได้หมดมั้ง เออนั่นไง ไปได้หมด แต่เมื่อกี้กูโดดกดกระโดดเกิน ชึบ พึบ เดี๋ยวเพิ่ง เดี๋ยวเพิ่ง อ่ะ อ่ะ ตัวนี้ไม่ต้องเป็นต้องกระโดดเลย มาถึงสามสามสิบเมื่อไหร่ทุกคนในคลิปนี้เกี่ยวมา ตอนนี้แหละยี่สิบแล้ว ยี่สิบเอ็ดแล้ว อันนี้ยี่สิบเอ็ดหรือยี่สิบสอง นี่ไง ตรงนี้เจอแล้ว ออนเทนได้ยี่สิบสองแล้ว มาหาอันนี้ก็เป็นยี่สิบสาม อุ้ย จะผ่านไม่ผ่านนะ อ๋อ ที่ไม่ขึ้น game pass มาให้ผมเมื่อกี้คือ warp มาตรงนี้เลยใช่ไหม เข้าใจแล้ว จัดไป เจิบ โดดไป โอเค มาผมโดด โดด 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 ทีนี้ไปต่อ อุ้ย อืม ลืมดู ไม่ได้ดูทุกคนไม่ได้ดูเลย ชึบ โอเค ค่อยๆ ค่อยๆ มา นี่ตรงนี้ต่อ นี่ต่อ โอเค มา เรียบร้อย ตรงนี้คือทำไมเนี่ย ก็ไม่มีอ๋อโอเค ห้ามเหยียบสีขาว แต่มึงมาให้กูเพื่อ มาทีนี้ด่านที่ยี่สิบหกแล้ว นี่อะไรยี่สิบหกแล้ว อึ๊บ ทำไมกระจกไปโล่งๆวะ ไม่รู้เหมือนกัน กดกระโดดไปก่อน เมื่อกี้ก็ผ่านมาแล้วแหละ อืม เอ้า ไม่ถึง ไว้นึงขอไม่ขอไม่ จะทำแบบเพื่ออะไรแบบเนี้ย อือนี่ลงไปเลย มาถึงแล้วด่านที่ยี่สิบแปด ชื่อ อืม มา เฉย โอ้เฉยๆอยู่อันนี้ ยังไม่ได้ขนาดนั้นยี่สิบเก้าแล้วทุกคน ปึ๊บ ปึ๊บ เออ สามสิบแล้วทุกคน เย่ สามสิบแล้วทุกคน เดี๋ยวเรามาต่อกัน อี พี หน้า ผมว่า รู้สึกว่า Mega Obby นี่ก็สนุกเหมือนกันนะ งั้นเดี๋ยวเรามาต่อกัน อี พี หน้าครับผมสำหรับ อี พี นี้ก็ตาลาไปก่อนทุกคน บ๊ายบายโย่